ฐานะที่เราเป็นลูกสาวมีลูกสาว
เออแม่รู้สึกยังไงบ้าง
แล้วก็แบบไปโอ้โหไปเห็นเขาว่าตอนแรกก็คือเขาก็ถ่ายของเขาไปใช่ไหมเราก็ยังไม่ได้เข้าไปช่วยเขาพอไอตอน
ค่ะ
อ๋อ
ที่เราเข้าฉากแล้วไปช่วยเขาเห็นปุ๊บหันไปหาแม่ตัวจริงเขาเลยอ่ะโอ้โหแม่ยังไงแม่ก็นั่งแบบ แม่ชานะหมายถึงแม่ชาแม่ชาก็นั่งแบบว่าโอเคพี่อ้อมแม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เศร้า อืม <laughs>
เราก็บอกชาโอเคไหมลูกชาโอเคชาโอเคค่ะ
ชาโอเคมากทุกคนหลายคนเป็นห่วงชาว่าชาจะแบบอะไรกระทบจิตใจมาอย่างเงี้ยชารู้สึก
อืม
อืม
ว่าแบบชาโอเคมากแล้วแบบชา พอใจในผลงานที่ออกมามากเพราะว่าแบบเราทำเต็มที่มากในคืนนั้นที่ถ่ายแบบเราพยายามดูเรื่องความเหมาะสมทุกอย่างแล้วแบบการที่ยังทำให้ context มันยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงไปต่อให้เราเปลี่ยนภาพให้มันดูไม่รุนแรงขนาดนั้นแต่
ค่ะ อืม
เราก็อยากให้คนดูได้รับสื่อได้รับสารที่เราต้องการจะสื่อว่าแบบ
อืม
คนที่มันเลือกไม่ได้จริงๆมันเป็นยังไงก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดออกมา
อืมใช่ นี
อืม่อย่าลืมไปรับชมได้กับซีรีส์บางกอกคณิกาทุกวันอะไรคะ
ทุกวันพุธพฤหัสค่ะช่องวัน
เวลา
สองทุ่มครึ่งค่ะแล้วก็ในแอปวันดี
วันนี้เฟิร์นพี่อ้อมแล้วก็ชาเลตขอลาไปก่อน
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะต้องไปทานมาม่านะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มาม่ารสพะแนงเนื้อ
เลิศเกินเลิศเกิน
เลิศ
พะแนงเนื้อกับรสอะไรนะทาโกยากิ
เลิศเกิน รถทาโกยากิ
นะคะทุกท่านค่ะสนับสนุนโดย
เออ นี่ มาม่าค่ะ
มาม่าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ